ทำไมงานมีดหมอหลวงพ่อบุญมีที่เป็นลายตอกช่างนุในยุคกลางเนี่ยถึงได้ราคาสูงกว่ายุคกลางทั่วๆไปอยู่มากนักนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบครับไปดูกัน และที่ทุกคนเห็นตรงหน้าอยู่นี้เนี่ยนะครับเป็นผลงานการตอกของช่างนุ ซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าช่างหลักของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนทั้งสามไซส์สามขนาดเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ละชิ้นงานเนี่ยที่ทุกคนเห็นจะรู้สึกได้ว่าอย่างสวย งานละเอียดด้วยนะครับเนี่ยนะ ยุคกลางทั้งหมดนะครับเนาะอ่ะลองดูทีละเล่มแล้วกันนะครับคืออธิบายให้ฟังแบบนี้ ในยุคกลางของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยราคาของมีดหมอเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย บาทลากยาวมาประมาณ หนึ่งหมื่น บาทบวกลบใช่ไหมครับ อยู่ราวๆประมาณนี้แต่พอเป็นผลงานการต่อของช่างนุเนี่ยนะครับ ในยุคกลางซึ่งราวประมาณสักปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดถึงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับผม งานของช่างนุเนี่ยจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากส่วนใหญ่ราคาบูชาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทบวกลบเลยนะครับเหตุผลนั่นก็เป็นเพราะว่าในยุคกลางของหลวงพ่อบุญมีเนี่ยนะครับยุคนั้นเนี่ย จะมีลูกศิษย์ที่ศรัทธาหลวงพ่อเป็นอย่างมากชื่อเสียงของหลวงพ่อเนี่ยเรียกได้ว่า เขาเรียกว่าขจรไปไกลมากเลยทำให้ลูกศิษย์เนี่ยต้องการมีดหมอแล้วก็วัตถุมงคลของหลวงพ่อจำนวนมากเลยนะครับแต่ทีเนี้ยด้วยการผลิตมีดหมอของหลวงพ่อบุญมีจะสังเกตได้ว่าอักขระลวดลายเนี่ยเยอะเห็นไหมครับถ้าเป็นในสายของนครสวรรค์เนี่ยถ้าเยอะสุดก็จะเป็นนาคเกี้ยวหรือไม่ก็จักรนารายณ์ยันจักรใช่ไหมครับนะปกติส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นของสายนครสวรรค์เนี่ยจะเป็นแบบมีอาจจะมีแค่โคนที่เป็นเสมาโคนน่องสิงโคนอะไรแบบนี้นะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้จะไม่ละเอียดมากแต่พอเป็นงานของหลวงพ่อบุญมี นะครับ งานจะค่อนข้างละเอียดยิ่งยุคแรกยิ่งละเอียด นะเพราะฉะนั้นยุคแรกเนี่ยนู่นเลยครับไปคุยราคากันนู่นเลยฮะหลัก สามหมื่น กว่าบวกลบนะครับบางอันทะลุ สี่หมื่น นะ อย่างเงี้ยนะครับงานค่อนข้างละเอียดดูลายตอกแล้วกันนะครับใบเหล็กขาวแบบนี้เนาะนะไม่ได้บอกว่างานที่ไหนดีกว่ากันนะครับแล้วแต่ศรัทธาดีทั้งหมดครับหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นสายนครสวรรค์หรือสายเขาสมอคอนอยู่ที่ศรัทธาครับ ศรัทธาหลวงพ่อองค์ไหนเล่นได้เลยครับผมนะจะราคาถูก สี่พันห้าร้อย หรือราคาหลักแสนในหลวงพ่อเดียวกันแต่ละเล่มเนี่ยพุทธคุณเหมือนกันครับแต่เพียงแค่ว่าความหายากมันแตกต่างกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นศรัทธาได้เลยครับแบบเต็มที่ได้เลย นะอย่างที่เห็นเนี่ยโคนด้านล่างจะเป็นนะโมพุทธายะ คาถาพระเจ้าห้าพระองค์ครับด้านบนถัดขึ้นมาหน่อยจะเป็นฐานพระพุทธนะครับทั้งหมดสามฐาน นะครับแล้วอักขระที่ตอกสักกะสะวชิราวุธังนะครับ อย่างสวยนะนะมะพะทะนะโมพุทธายะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นยันเถาะปืนแตกนะครับแล้วก็ล้อมด้วยหัวใจธาตุทั้งสี่พุทธสั่งมิตรงปลายอุดด้วยพระคาถาสายเหนียวนะครับ ดูเกล็ดปลา อันนี้จะเป็นวัฒนธรรมของ เขาเรียกว่าเขาสมอคอนแบบจ๋าๆเลยนะครับอันนี้ลายตอกช่างนุนะครับในช่างอื่นๆเนี่ยเขาจะมีการลดทอนอักขระลงเนื่องจากว่าจำเป็นต้องลดทอนออกเพื่อให้อักขระบนใบมีดมีน้อย พอการตอกอักขระที่น้อยลงจะช่วยทำให้ปริมาณมีดที่เป็นของหลวงพ่อบุญมีมีเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นช่างในยุคกลางส่วนใหญ่ลดทอนแต่ว่าช่างนุเนี่ยนะครับ ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่นะครับปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่แต่ตอกมีดไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่อายุประมาณสักน่าจะแปดสิบกว่าแล้วนะครับแต่ยังแข็งแรงพอได้อยู่นะครับซ่อมมีดได้อะไรได้แต่ตอกมีดไม่ไหวแล้วนะครับแต่ช่างนุเลยบอกว่ามีดที่ดีคืออักขระต้องครบอักขระต้องสวย นะครับก็จะได้เห็นได้ว่างานช่างนุในอักขระแน่นทุกจุดนะครับแบบนี้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับด้วยความที่ความโด่งดังของช่างพยุหะเนี่ยก็ไม่ได้ลดทอนลงนะครับเพราะว่าในยุคกลางของช่างนุที่ต่อให้กับหลวงพ่อบุญมีเนี่ยจะมีวัฒนธรรมของพยุหะเข้ามาด้วยยกตัวอย่างเช่นอย่างด้ามนี้นะครับที่เห็นเนี่ยเป็นด้ามเขาสัตว์ใช่ไหมครับ อย่างที่เห็นด้ามเขาสัตว์เนี่ย บริเวณตรงกลั่นเนี่ยจะเห็นได้ว่าแหนรัดหน้าตาคุ้นๆนะครับ เพราะว่าแหนรัดในยุคนี้เนี่ยมีการสั่งนำเข้าจากพยุหะมาทำมีดเหมือนกันแต่ว่าอักขระลายตอกเนี่ยยังคงเป็นของวัดเขาสมอคอนอยู่นะครับ แบบนี้ชัดเจนไหมครับถัดมาอีกหน่อยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับในมีดงานของหลวงพ่อบุญมีเนี่ยลองดูนะครับนี่ แหนรัดนี่เป็นของช่างพยุหะนะครับแล้วก็มีการตอกเสมาเต็มใบด้วยซึ่งเสมาเต็มใบเนี่ยเป็นพุทธศิลป์ของที่โด่งดังเลยก็คือจะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะฮะ โด่งดังมากหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันเนี่ยเสมาเต็มใบดังมากนะครับ ช่างพยุหะตอกซึ่งแน่นอนครับว่าก็ได้รับเขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมณช่วงนั้นมาด้วยก็สวยดีนะครับ ในแต่ละเล่มแต่ละรายการเนี่ยอย่างเล่มแรกเนี่ยนะครับผมจะเป็นด้ามกระดูกนะไม่ใช่งานะครับอันนี้ไม่ใช่งานะช่างนุกระดูกนะครับผมเนี่ย ตอก หมื่นหกพัน นะครับ เล่มนี้ก็ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเหมือนกันชุดครบนะครับอันนี้จะเป็นด้ายสายสิญจน์งานประจำปีวัดเขาสมอคอน ก็ผูกมาด้วยแล้วดูดูฝักแล้วกันนะครับนี่ อย่างแจ่ม หมื่นหกพัน เหมือนกันครับ หมื่นหกพัน หมื่นหกพัน อันนี้ หมื่นแปดพัน ครับเล่มใหญ่ไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ สามเล่มรวมกันเนี่ยราวประมาณ ห้าหมื่น นะฮะวันนี้ปีใหม่ไทยใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ สี่หมื่นห้าพัน รับจบสามเล่มเลยครับ แบบไม่ต้องไปตามหาแบบช่างนุแบบครบๆเลยนะครับ สี่หมื่นห้าพัน จบเลย นะครับก็มีบัตรรับประกันแท้ให้เช่นเคยนะครับสามารถติดต่อได้เนาะถ้าชอบถูกใจนะครับขอบคุณครับผม